ใส่อะไรคะแม่
น่ากินมา
미역 เร็วๆดูนะอร่อยค่ะ
กมะเขือเทศ
เอาอะไรเอามีดให้ค่ะแม่
อาหารแบบ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
วันนี้อาหารสีสันสวยมากเลยค่ะ
เบส
ได้ได้แต่ก็ไม่ได้โชว์
ว้าว
โอ้ยน้ำลายแตกค่ะ คุณแม่แตกน้องกามินค่ะ
น่ากินมาก
벌써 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 อร่อยหอมหอม
สองใบพอนะ
야
แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมน่ากินแล้วค่ะ
야
อ่ามะเขือเทศมะเขือเทศ แล้วต่อไปก็
오 진 짜
คนไทยจะเรียกมะเขือเหลืองหรือมะอึกนะเนี่ย
โอ้โห
แล้วมะเขือใช่ไหมคะอ่ะนิดนึง
เดี๋ยวต้องขอเปิดเทเลยนะ
음, 약간 가 지 비슷한 거예요.
อันนี้ โอ้
มะเขือ
โอ้นักถึง
อืม
เดี๋ยวเรากำลังจะเทน้ำปลาร้าส้มปล่อยนะคะ เป็นแบบว่าหมักแบบ
อ่าเส้นเล็ก
ส้มปล่อย
อ่าส้มปล่อย
เส้นเล็กของเรา
Yeah, brand name ส้มปล่อย
น้ำปลาร้าสูตรโบราณส้มปล่อย
ส้มปล่อย ถอน
อ่า
จริงๆอร่อยทุกคน
ทำเส้นเล็กเราใส่อันนี้ก่อนนะ
หมักแบบโบราณนะน้ำปลาร้าส้มปล่อยหมักแบบโบราณนะคะ
นะคะ กามินตักไหม
อันนี้
อืม
อ่ะ
น่า
แม่แม่ตักให้ก็ได้แม่ตักให้ก็ได้ ช่วยน้องกามินหน่อย อ่า
นะ
อ่าเดี๋ยวน้องน้องกามินจะตำส้มตำโชว์นะคะ
น่ากินจริง
น่ากินมาก
이것도 같이 이렇게 해요?
ที่
오
กุ้งหน่อยนะตำเส้นเล็กใส่กุ้งนิดนึง
야, 찰리 꿍 첩
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งสักสองตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยตอนไหนแม่บอกด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อน
ใส่เครื่องก่อน ลองตำสักครกหนึ่งก่อนนะ
오
เส้นเล็กค่ะ
오
태국에 유행하는 거예요.
어떡해, 어떡해. 땀양 라이 ทุกคน
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เหลือใช้
จริงๆกามินชอบส้มตำว้าว
อ่า เส้นเล็กใส่ลงไปแล้ว ทีนี้ก็จะถั่วฝักยาวนิดนึงนะคะอืม
ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยนะ
ค่ะ
เราจะใส่เครื่อง
มะนาว แม่มะนาว
นะคะมะนาว
มะนาว
น้ำตาลมีไหมหรือว่าไม่ต้อง
น้ำตาลน้ำตาลเป็นเอ่อ
อันนั้นผงนัวอันนั้น
โอ้โห
ทุกคน
ผงนัว
น่ากินมาก